ว่าไงสอนของเคสโพสที่นี่
กล้อง
ไปยังแบบดีเลย
เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องบัดนี้ ตากล้องไม่เห็นคือก็นั่งแบบแถวบัดนี้เนาะ
ตามกฎกติกาแล้วเขาห้ามถ่าย
ครับเห็นป้ายแต่ว่ามันมันฉุกเฉินนี่ดีครับ
ก็เขาเขียนในชัดเจนเลยป้ายว่าห้ามถ่ายห้ามถ่าย
ใช่ครับ
คือเลื่อนค่ะแท้ โอ้ย
สวัสดีครับพี่น้องครับผมอยู่กับผมลี่นำ Channel นะครับวันนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับผมอุปกรณ์ นะครับผมไลฟ์สดนะครับผมว่าบ่าวภูไท ใช้กล้องแล้วก็เลนส์ตัวไหนในการไลฟ์สดครับผมพี่น้องพามาเจาะลึกครับวันนี้ครับพี่น้องครับ และนี่ก็คือนะครับผมกล้องนะครับผมที่ทีมงานบ่าวภูไท เขาใส่ในการไลฟ์สดนะครับผมหรือนะครับผมเรียกว่ากล้อง อี โอ เอส Mini L E D นะครับผมหรือว่าเป็นกล้อง Canon R นะครับพี่น้องนะครับพร้อมด้วยเลนส์ เจ็ดสิบ สองร้อย ตัวนี้นะครับพี่น้องใส่ขอต่ออะแดปเตอร์ตัวนี้เป็นเลนส์ อี เอฟ นะครับผมซึ่งปกติแล้วมันต้องเป็นเลนส์ อาร์ เอฟ นะครับแต่ว่ามันราคาสูงนะครับผมตัว เจ็ดสิบ สองร้อย เลนส์ อาร์ เอฟ อยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นถึงแปดหมื่นนะครับแต่ว่าตัวนี้อยู่แค่ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นเลนส์เจ็ดสิบ สองร้อยนะครับผม อี เอฟ Mark สามนะฮะ นะครับพี่น้อง เขาติดตั้งพร้อมกับ Canon R นะครับผมเป็นอย่างคือต้องใส่ Canon R นะครับ คือกล้องตัวนี้ครับพี่น้องมัน clean เอช ดี เอ็ม ไอ ครับมา clean เอช ดี เอ็ม ไอ คืออย่างนะครับเวลาเราเปิดกล้องแล้วนะครับผมเราเสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับจอมันสามารถให้เราเหลียวเห็นได้นะครับแต่ว่ากันเป็นพวก หก ดี Mark ทู หรือ หก ดี หนึ่ง สิมันสิบ่เห็นนะครับเวลาเขาเสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วนะครับหรือว่ามันเขาเรียกว่ามัน clean เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับตัว R ก็ได้นะครับพี่น้อง อาร์ พี นะครับหรือว่าเป็น Canon สองร้อยอะไรสักอย่างนี่นะครับผมจำไม่ได้นะตัวนั้นก็ได้ครับแต่ว่าอ่ามันเกี่ยวกับพวกเรื่องของเขาว่านะ frame rate หรืออะไรสักอย่างครับส่วนแบตเตอรี่ครับพี่น้องปกติแล้วพี่น้องสิเห็นเป็นก้อนแบตนะครับแต่ว่าตัวนี้เราไม่ได้ใช้ก้อนแบตครับพี่น้องครับ เราใส่เป็น ดี ซี Cooper นะครับพี่น้องหรือว่าแบตอ่า คือไปอย่างแบตหลอกนะครับผมซึ่งเขาใส่สายต่อกับ power bank นะครับพี่น้องเนาะนี่มันจะเป็นเส้นมาเส้นมาครับพี่น้องมาใส่กับ power bank นะครับเพราะว่ามันจังสีบ่เบิดแบตเวลานะครับผมเขาไลฟ์สดพี่น้องเนาะอ่าเขาก็เสียบเข้าไปนะครับเหมือนเหมือนแบตปกติทั่วไปครับพี่น้องแต่ว่ามันมีสาย นะครับมีสายเพื่อว่าจะเอาไฟไปเลี้ยงนะครับพี่น้องส่วนสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับผมพี่น้องเราก็มีสัญญาณแปลงนะครับผมเป็นขอบแปลงนะครับตัวนี้นะครับผม Black Magic นะครับพี่น้องเฮานะครับแปลง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับพี่น้องเฮามาเป็นตัว เอส ดี ไอ นะครับพี่น้องไปเข้าสู่ กล้อง switcher เฮานะครับ ตัวนี้เป็นขานะครับผมขา ขาตั้งกล้องเฮานะครับผมหลักๆแล้วกล้องตัวหนึ่งนะครับผมพี่น้องกสิใส่เซตนี่นะครับมีกล้องหนึ่งตัวแล้วก็มีอะแดปเตอร์แปลงอ่า อี เอฟ เป็น อาร์ เอฟ นะครับพี่น้องแล้วก็สิมี เจ็ดสิบสองร้อยนะครับผมแล้วก็ ดี ซี Cooper ครับพี่น้องแล้วก็สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ลงไปสู่กล้องแปลงนะครับอันนี้คือกล้องตัวแรกนะครับผม ส่วนกล้องตัวกลางนะครับกล้องตัวกลางนะครับผมกับคือกันนะครับเป็น Canon อี โอ เอส อาร์ นะครับพี่น้องแต่ว่าตัวนี้ตัวกลางเราจะใช้เป็นเลนส์ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ นะครับพี่น้อง โอ้ไม่ใช่ตัวนี้มันเป็นยี่สิบสี่ร้อยห้าปกติจะเป็นยี่สิบสี่เจ็ดสิบนะครับ วันนี้เราน่าจะแยกของกันนะครับก็เลยเป็นยี่สิบสี่ร้อยห้าครับพี่น้องวันนี้กล้องกลางนะครับผมเอ่อหลักๆเอาไว้เจาะนักร้องนะครับผมซูมเข่าซูมออกนะครับ เหมือนกันครับพี่น้องครับมีอะแดปเตอร์แปลงเลนส์ อี เอฟ เป็น อาร์ เอฟ นะครับพี่น้องเนาะแล้วก็มีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ ดี ซี Cooper เหมือนกันทุกอย่างนะครับ
บ่ได้ครับบ่ได้ครับบ่ได้ครับ
ตัวนี้เราจะเพิ่งเอามาเล่นครับตัวนี้เราจะมาอีกช็อตหนึ่งนะครับตัวนี้ ส่วนกล้องกลางครับพี่น้องกล้องตัวนี้จะเป็นมุมไว้ครับเอ่อตัวนี้เราใช้เป็น ห้า ดี Mark โฟร์ ห้า ดี Mark โฟร์ ครับพี่น้องตัวนี้นะครับผมเป็นกล้อง ดี เอส แอล อาร์ พร้อมกับเลนส์ สิบหก สามสิบห้า เอฟ สี่ นะครับเป็นทางที่ใส่ เอฟ สี่ นะครับพี่น้องเพราะว่านะครับผมอยากเก็บทุกรายละเอียดนะครับผมของนักแสดงโดยที่บ่ให้มันเบลอถิ่มนะครับตัวนี้จะครอบคลุมนะครับผมด้านหน้าเวทีพร้อมกับนะครับผมใส่ให้ดีไปแล้วก็เหมือนเดิมครับ เอ่อ ดี ซี Cooper แล้วก็ ขึ้นกับสไลด์หรือว่า dolly นะครับพี่น้องเขาซ้ายขวานะครับเวลา มันซีเรียนเองอัตโนมัติไปซ้ายไปขวานะครับพี่น้องสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ สำหรับกล้องซ้ายหรือว่ากล้องขวาสองตัวนี้สีคือกันนะครับเป็น ดี เอส แอล อาร์ เจ็ดสิบสองร้อยแล้วก็ ดี ซี Cooper แล้วก็กล้องแปลง Power Bank คือกัน นะครับพี่น้องเนาะ ส่วนโซนเครื่องนักดนตรีครับพี่น้องจะเป็น GoPro เจ็ด นะครับพี่น้อง หลายคนมาเป็น Go เป็นอย่างที่ต้องเป็น GoPro เจ็ดนะครับเพราะว่า GoPro เจ็ดมันมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ให้นะครับ GoPro แปด GoPro เก้าสีบ่มีนะครับพี่น้องต้องซื้อ mini mod นะครับผมเสริมนะครับนี่ครับคือกันครับมา power bank แล้วก็มากล้องแปลงนะครับ นี่คือโซนของนักดนตรีนะครับจะมีที่กลองแล้วก็มีที่คีย์บอร์ดนะครับพี่น้องนี่สังเกตที่กันนะครับแล้วก็มีตรงเครื่องเป่าอ่า โซนของนักดนตรีนี่เขาจะใส่ทั้งเบิด GoPro นะครับผม GoPro ทั้งหมดเลย นะครับ GoPro ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยครับ เหมือนกันครับ GoPro เจ็ด กล้องแล้วก็ power bank แล้วก็กล่องแปลงสัญญาณนะครับ ส่วนนักดนตรีเราใช้กล้องทั้งหมดสามตัวเป็น GoPro ทั้งหมดนะครับพี่น้องครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งครับผมพี่น้องครับตอนนี้กำลังขึ้นนะครับผม gimbal นะครับตัวนี้เป็นกล้องย่างนะครับหรือว่าเป็นกล้องที่สามารถเดินไปมาได้นะครับผมตัวนี้เป็น
ผมนั่งผมในยางเนี่ยครับผมนั่งอยู่ครับ
เอ่อ ยู เอส อาร์ คือกันครับพี่น้องแต่ว่าตัวนี้สีไซเลน สิบเจ็ด สี่สิบ เอฟ สี่ เหมือนกันครับแต่เน้นมุมวายนะครับพี่น้องเนาะตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ห้อยใส่ขึ้นเคสนะครับคือเก่าครับพี่น้องแต่ว่าตัวนี้ห้อยใส่เป็นแบตเตอรี่แล้วก็มีตัว ส่งสัญญาณเป็น wireless นะครับพี่น้องเนาะส่งสัญญาณภาพมานะครับ ตอนนี้เรากำลัง เซตระบบไฟนะครับพี่น้องเฮากำลังเซตระบบไฟระบบฉากนะครับตัวนี้จะเป็นโซนของ control ไฟแล้วก็จอ นะพี่น้องนี่เป็นมองจุด control ไฟกับจอนะครับอันนี้คนนี้จะเป็นคนคุ้มจอนะครับนี่
ครับ
อ่านะครับพี่น้องสังเกตได้นะต้องใช้โน้ตบุ๊กสองเครื่องเป็นหนึ่งคือใส่สองเครื่องครับ
อ่า มีสองจอครับ
อ๋ออ๋อมันแบ่งเป็นสองจอป่ะ
ครับ
เอออันนี้คือจอกลางจอหลักอันนี้คือซ้ายขวา
ครับ
อ๋ออันนี้คือกำลังปรับยังครับนี่
ครับ อ่า แสงครับแสงไฟ
โอ้ วันนี้ออจอออกครบเลยมานี่ ส่วนแสงระบบแสงจะเป็นตัวนี้นะครับพี่น้องนะครับผมตัวนี้เป็นเขาเอ่นว่าอย่างมิกมิกไฟบ่
หลอดไฟ
บอร์ดไฟโอ้เป็นบอร์ดเขาเอ่นว่าบอร์ดไฟครับพี่น้อง
control ไป
บอร์ด control ไฟนะครับนี่ครับ ตอนนี้มือสวิตช์เราก็กำลังคุยกับมือไฟนะครับ ในการจัดแสงจัดอย่างนะครับนี่ครับเพิ่นกำลังมา
เพราะว่าแต่ละรอบมัน over ครับเราต้องปรับให้มันพอดีกับกล้อง
โอเวอร์นะ บันไดมาแล้วบันไดมา นี่ครับเพิ่นกำลังปรับองศาไฟให้นะครับพี่น้องเพราะว่ามัน drop ลงกลางโพดแล้วมันเวอร์นะครับพี่น้องเพราะว่าทั้งหลังสิมืดเนาะเนาะปกติทุกเทื่อปัจจุบันนี้เขาสิเอาซองตัวหน้านี้ไปทั้งหลังครับพี่น้องเพราะว่า
เราต้องซอบแสงลง
นะครับ
ซอบแสงลง
ง่ายง่ายขึ้นนิดหน่อยนึงนะครับพี่น้อง
บอบอถอดออกก่อนถอดถอดออกก็พอครับเพื่อเพื่อสิเช็คก่อน เพราะว่าตรงกลางมันหนักเหลือเกิน ถอดออก
เหลือไว้อีกตัวหนึ่งบ่หัน
แมนเพราะว่าเขาดัน
บ่เหลือไว้ตัวหนึ่งบ่
บอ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 
ตอนไม่ได้บ่
แมน ถ้าดอกอ่าถ้าเขาตรงกลางมันบ่ over ตรงกลางบ่ over เขาดันที่กล้อง มันสิสว่างในข้างหลัง้
โอ
พอมัน drop แสงมาทุกอย่างมันสิ soft
แต่ว่าซ้ายขวาเนี่ยเขาสิเขาสิเอาเอาไปทางหลังเนาะอันบ่ปรับองศาหน่อยหนึงบ่
อ่าเดี๋ยวเบิ้งไปที่ละอย่างเนี่ยต้องเบิ้งไปต้องเช็คไปที่อย่าง
เบิ่งก่อน โอเค
อันนี้เขาบ่เขาเขาเขาบ่หูไง
อันนี้ให้นั่งกินเนาะครับนี่
เอามาเห็น เพิ่นเฮ็ดให้กินให้ผัวค่ะ
โอ้บ่ได้เท่ นี่ครับ
แม่มะนาวมาอีกไหม
กำลังนะครับอันนี้คือไฟเทคนิคไฟเฮานะครับผมซึ่งคุยกับมือสวิตต้องคุยกันครับพี่น้องทุกอย่างต้องคุยกัน
ช่วงมืดๆเขาว่ากันเลย
นี่นะครับ
ปรับเปลี่ยนแบบนี้
ครับพี่น้องกลางเว้นนี่เขาได้เบิ่งเรื่องกล้องแล้วนะครับอ่าสายเร่งเบิดกล้องกระสิมาเขาอยู่ดากตัวนี้นะครับนะฮะ กล้องทุกตัวนะครับผมจะมาโผล่อยู่ตรงนี้นะครับอ่านี่ครับกล้องเนี้ยตัวไว้ตรงเว้นนี่นะครับพี่น้องกล้องทั้งหมดแปดตัว อ่าทั้งหมดแปดตัว
ซ้อมมองกล้องครับไปไปประจำที่ครับประจำที่ครับ
อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตไปซ้อมมุมกล้องก่อนนะครับนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดคร่าวๆนะครับ
อ่าไปเช็คไปเช็คอ่า
โอเคครับผมตอนนี้นะครับผมผมสิบห้านะครับผมมาถ่ายรูปน้องเคสกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการถ่ายเลยนะครับ
รู้ยังไงแล้วว่าอันสามารถกระโปรงเลยให้เห็นมันเห็นมันอยู่ข้างเนี่ย
เอาตรงมุมกว้างมุมกว้างไอ้ซ้อนน้องเคสโพสที่นี่
มันมันมันให้อย่างเนี่ย
กล้อง
งั้นเนี่ยเดี๋ยวลงไปก่อน
เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องบัดนี้ ตากล้องไม่เห็นคือก็นั่งแบบแต่บัดนี้เนาะ
แต่ก็คืออีหลีอ่ะ
ดีครับดีครับโอเคครับจีกล้องครับสวยเชิดหน้าขึ้นนิดนึงครับ โอเคพยายามเชิดออกเชิดออกด้วยเชิดออกเออ สวยครับหนึ่งสอง มาครับผมดีครับหนึ่งสอง ดีครับ เออมันจะมีเพื่อนนะครับผม ท่านี้ไหมอ่ามาหนึ่งสอง
เนี่ยอะไรวะสบายเดี๋ยวลูกไปอ่ะนะมันมันมัน
มันจะเลยกระโปรงเพราะว่าเขามันมันเป็นอ่ามันแคบไหมมันครอบโผดไหมครับ
มันแคบมันถ่ายยาก
เออ
มันสิบ่งามมันสิเบลอเด้
เดี๋ยวนะ อ่าสวยสวยอ่าดีครับดีดีมาดีครับดีหนึ่งสอง ครับบิดมานิดนึงบิดมานิดนึงหนึ่งสอง ดีครับโอเค โอเคครับพี่น้องวันนี้เรามาถ่ายรูปน้องเคสนะครับผมก็นะครับ สัมภาษณ์น้องเคสเป็นยังไงครับวันนี้ถ่ายรูปทำไม
มวนจ้ะอุ้ย
นะ
มวนจ้ะเด็กพาโพใหม่ๆนะ
ท่าโพสใหม่ๆมีมีท่าไหนบ้างมีท่าไหนบ้าง ท่าไหนบ้างอ่ะลองดูลองดู
อุ้ยไอคน
ไหนพี่สอนโพสท่าไหนบ้าง
ไอคน
เดี๋ยวดูวิธีโพสนะครับอ่าเดี๋ยวถ่ายกว้างๆนิดนึงครับมา การโพสที่ผมสอนให้น้องสอนน้องโพสวันนี้นะครับผมทีนี้ท่าแรกครับคือท่าอย่างนี้นะครับผม พยายามแบบตาจีกล้องนิดนึงนะครับประมาณนี้นะครับผม จีปากนิดนึงนะครับผมท่าที่สองนะครับอาจจะเป็นท่าท่าใส่ตุ้มหูนะครับพี่น้อง อ่าประมาณนี้นะครับผมท่าทำก็ท่าแบบ ท่าโพสอะไรประมาณนี้นะครับผม อ่า basic basic ครับพี่น้องท่าประมาณนี้ครับ เดี๋ยวสีลงรูปเดี๋ยวถ่ายไปติดตามที่เฟซน้องเคสได้นะครับผมโอเคครับ ครับพี่น้องตอนนี้เขาก็มีเรื่องซีเรียสนิดนึงนะครับผมถึกพี่แพ้วนะครับผมเอิญเอิญเอิญมาสอบถามนะครับเดี๋ยวให้พี่แพ้วเว้าสู่ฟังครับ
บอกว่าห้ามถ่าย
ครับ
ยังคือบอกว่าฟัง
เออมันนั่นนี่ครับ
มันเดือดร้อน เข้าใจบ่
ครับ
ตามกฎกติกาแล้วเขาห้ามถ่าย
ครับเห็นเห็นป้ายแต่ว่ามันมันฉุกเฉินนี่ดีครับ
ก็เขาเขียนในชัดเจนเลยป้ายว่าห้ามถ่ายห้ามถ่าย
ใช่ครับ
คือเลือนคักแท้ โอ้ย
ห้ามถ่ายครับ อันนี้คือห้ามถ่ายมาพี่แพ้ว
ห้ามถ่ายส่วนมันเต็ม
โอ้ย ส้วมเต็มห้ามถ่าย
ผมไปถ่ายทั้งเฮือนห้องในมันส้วมเต็ม
โอ้เออคือห้ามห้ามถ่ายนี่คือห้ามห้ามถ่ายห้องน้ำมันส้วมเต็มวะครับ
ห้ามขี่นะนะห่วย
ห้ามถ่ายครับพี่แพ้วบอกว่าห้ามถ่าย
นี่นี่
โอ้ยพี่น้อง หัวหน้าบอกว่าห้ามถ่ายเจซี่เจ้าได้ไปถ่ายอยู่บ่
ทายตตีหา
นี่ฮะ เอากูแล้ว
เอาทายมือซีเตียผลเพราะว่าแล้วกินดีท็อก
ขอบคุณครับพี่น้อง
นี่แถวราชามิ่งนะคะ
นี่นะครับ ห้ามถ่ายนะครับจำไว้นะครับห้องข้างล่างนะครับนักแสดงทุกคนห้ามถ่ายนะครับถ้าจะถ่ายขึ้นไปถ่ายข้างบนนะครับผม
โฆษณาเลยขึ้นหน้าหน้าจอมือ
นี่ค่ะ ห้ามไม่ได้ค่ะ ถ้ากินนี้ห้ามไม่ได้ค่ะ
กินอันนี้เนี่ยโอ้นี่กินอันนี้แล้วครับถ่ายดีป่ะครับนี่
แพรวผ้ายัง
ค่ะ
ห้ามจะได้กับบอยูค่ะ กินอันนี้นะ
โฆษณาเนี่ยนี่ผู้ใดขี่
ห้ามจะได้กับบอยู
ขี่บ่ออก
อ่ะเจซี่เบ้า
นี่น้ำหนักลง
พาว
พราว พราวชามมิ่ง
อื่นไล่ก่อนนะกูแค้นเขา พราวซามิ่งนะคะ อ่าใครอยากลดน้ำหนักนะคะอันนี้ไม่ใช่ยาลดน้ำหนักนะคะเป็นอาหารเสริมค่ะเป็นดีท็อกลำไส้นะคะ รับรองค่ะ เดี๋ยวนี้ค่ะร้อยสิบห้าเหลือร้อยสิบเอ็ดนะคะสี่โลค่ะ
เห็นผลจริง
ไม่ใช่ยาลดน้ำหนักนะแต่มันถ่ายจนผอม
ไม่ใช่น้ำหนักค่ะแต่มันถ่าย
อืม
ฝากพี่น้องด้วยค่ะ พราวซามิ่ง พอแพงพี่น้องลองซื้อมึง
อืม
ไม่ลองไม่รู้นะคะ
อืม
แค่นี้แหละของดีว่าเบาไรดอก
อืม ซื้อก็ซื้อบ่ซื้อก็บ่ซื้อ
โอเคครับพี่น้องครับผมพอกันอีพี
ที่ไปรุด
ต่อไปครับ
ให้ให้หมูกินอยู่